จะพามารีวิวรีสอร์ทที่ Nova Victoria นะคะ ก็คือจะเป็นแหล่งรวม ร้านอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ออฟฟิศนะคะ แล้วก็ residential นะคะ ก็คือที่พักนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวคิมจิจะพาไปดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ ตึกแถวนี้ แบบสไตล์ modern มาก เดี๋ยวคิมจิจะพาไปดูกันนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็เดินเข้ามาข้างในโซนร้านอาหารแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีหลายร้านมากเลยนะคะ ให้เลือกทานนะคะ นี่ค่ะร้านนี้ตกแต่งเป็นแบบ แนวสีชมพูนะคะ เป็นแบบ poke bowl นะคะที่คิมจิชอบกินมากเลยนะคะ ก็คือจะมีแบบแซลมอน แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ราคาไม่แพงก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ นี่ค่ะ มีแบบว่า handcraft cookie ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็นั่งกินหน้าร้านอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ เป็นร้านที่คิมจิจะมาทานกับสามีเย็นนี้นะคะ มาทานดินเนอร์กันนะคะ นัดเจอสามีตอนเลิกงานที่นี่นะคะ นี่ค่ะ Bone Daddies นะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ มันมี bubble tea shop ด้วยอ่ะ ชาไข่มุก คือเป็นร้านชาไข่มุกนะคะ เป็นแบบ ร้านเล็กๆ น่ารัก นี่ ชื่อเฮฟูเร่เฮฟู Bubble Tea นะคะ ก็มีร้านอาหารแบบว่าน่าทานมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ชื่อ Timmy Green นี่ค่ะ ก็จะมีคนมานั่งกินตรงนี้นะคะ ค่ะมันฝั่งตรงข้ามมันตึกฝั่งตรงข้ามก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้แบบนี้นะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นบาร์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นนักข่าวมาทำข่าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ Buckingham Palace นะคะ นี่ค่ะเพื่อนก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคอนโด แล้วข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะคะนี่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นแบบว่าที่พักหรือไม่ก็ออฟฟิศนะคะ คือแบบตึกสูงมาก แล้วส่วนข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนมากันเยอะเลยนะคะ แบบว่าช่วงเลิกงานอย่างเงี้ยพนักงานออฟฟิศก็จะมานั่งกินข้าวกันนะคะ นะคะที่คิมจิบอกว่าเขาตกแต่งไฟสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายโซนมากเลย ไฟสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ คือที่ลอนดอนเขาชอบตกแต่งแบบว่า มีไฟประดับ สวยงามหลากหลายสีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านซูชินะคะเพื่อนๆ Steak and Sushi นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆมีดอกไม้ตกแต่งข้างหน้านะคะนี่ค่ะ ชื่อร้าน Stokel นะคะ นี่ค่ะ นะคะก็จะมีทีวีให้ดูนะคะที่บาร์นะคะ นี่ค่ะ Prince Charles นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Buckingham Palace แล้วนะคะ นี่ Prince Charles ก็กำลังพบปะผู้คนอยู่นะคะ ที่ไปรอกันที่ Buckingham Palace นะคะ ที่กิมจิเพิ่งไปมานะคะนี่ค่ะ นะคะ เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่ค่ะ น่านั่งไหมคะ เป็นร้านราเมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ นี่ค่ะ เป็นราเมงหมู ราเมงไก่ แล้วก็เป็น vegetarian นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น bun นะคะ ไส้ต่างๆนะคะ ก็เป็น snack นี่ค่ะ เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีแบบ soft drink ก็คือ โคคาโคล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเป็นชานะคะคิมจิสั่งเป็นชาเขียวเย็นนะคะ คิมจิว่าไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะสู้ที่เมืองไทยไม่ได้นะคะ ต้องใส่ผงเพิ่มนะคะเนี่ย คือแบบจางมาก นี่ค่ะ แล้วก็สาเกนะคะ แล้วก็มีเบียร์ cider ไวน์ค็อกเทลนะคะ ค่ะคิมจิก็จะสั่งมาเป็น bun นะคะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ทอด แล้วก็แซลมอน แล้วก็เป็น pork belly ย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราเมงนะคะ ก็จะใส่แบบ pork belly นะคะ แล้วก็ minced pork นะคะ เป็นหมูสับนะคะ แล้วก็มีไข่ออนเซ็นนะคะ เยิ้มๆนี่ค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคิมจิจะลองชิมนะคะ ซุปคืออร่อยมากนะคะเพื่อนๆ คือแบบข้นมาก แล้วเขาก็ใส่เป็นแบบ chili oil มาให้นะคะ อันนี้คือแบบ
Thank you.
พริกชิ้นใหญ่มาก คือคิมจิสั่งไปแล้วนะคะ เพราะว่าแชร์กับสามีนะคะ สามีกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แต่เขาก็ยังใส่มาให้ แต่คือไม่เป็นไรนะคะ กินไหมคะ
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.